สวัสดีครับผมจะเจอกันในศาสตร์ราหูพารวยเช่นเคยครับจากศาสตร์ที่จับดาว ให้แปรเปลี่ยนเป็นเงินแปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อ ขอเพียงท่านกดเข้าไปใน เบอร์ในโทรศัพท์มือถือของท่านก็สามารถที่จะแปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องไปทุ่มเทิมอะไรมากมายได้เงินหมื่นเงินแสน ได้หลักร้อยหลักอะไรอย่างเงี้ยหลักพันก็เราก็สามารถที่จะไป support ค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อได้มาพิสูจน์กับผมในศาสตร์ราหูพารวยมีกลุ่ม มีลิงก์ไลน์กลุ่มนะครับมีการวางตัวเลขแต่ละวันมีการวางตัวเลขหลากหลายคณะอาจารย์ทุกๆวันนะครับให้ท่านได้สามารถเลือก ได้ว่าท่านจะจับ ของอาจารย์ท่านใดเอาไปเสี่ยงทายเสี่ยงโชคกันดูนะครับ มี4ดวงดาวเช่นเคยนะครับ ดวงดาวดวงแรกก็คือดาวจันทร์ก็คือเลข2อีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวอาทิตย์ มาอีกดาวดวงหนึ่งก็คือดาวพฤหัสบดีดาวครูบาอาจารย์ควบต่อควบคู่กันมาก็คือดาวอังคาร4ดวงดาวดวงนี้นะครับ ลองไปจับเสี่ยงทายเสี่ยงโชคกันดูนะครับ มีลิงก์ไลน์กลุ่มนะครับ เรียนเชิญนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นแล้วครับมาเข้ามาทักไลน์ส่วนตัวผมเลยนะครับ 0636297451 และใต้คลิปนี้นะครับ <coughs> มีไลน์กลุ่มกันด้วยครับบอกว่ามาจากศาสตร์ราหูพารวยนะครับ ไม่มีคิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับย้ำนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับขอเรียนเชิญผมอยากให้ทุกท่านได้เสี่ยงทายเสี่ยงโชคกันเพื่อต้องการเพื่อหากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อในช่วงเศรษฐกิจย่ำแย่แบบนี้นะครับผม นะครับช่วยบอกต่อๆกันทีด้วยนะครับผมแล้วก็ ติดตามชมในช่องของเราก็ช่วยนะกดถูกใจช่วยแชร์ช่วยกดติดตามไปฟังกำลังใจต่อสถาบันของเราและต่อคณะอาจารย์ทุกท่านครับขออวยพรทุกท่านจงประสบแต่โชคลาภมั่งมีสีสุขเฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับผม ขอจบคลิปและเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับผม